การใส่ร้ายคนอื่นมีผลกรรมอย่างไร ก่อนพูดถึงผลกรรม เราลองมาดูก่อนว่าถ้าเราใส่ร้ายคนอื่นแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับคนถูกใส่ร้ายบ้าง ในโลกที่เต็มไปด้วยการเร่งรีบ ไม่มีใครอยากให้เวลาเอาใจใส่รายละเอียดของเรื่องรอบตัว ทุกคนจะยินดีรับรู้เฉพาะภาพใหญ่ภาพรวม อย่างข่าวหนังสือพิมพ์นั้น คนอ่านมักอ่านแค่หัวข้อข่าว ไม่ค่อยอ่านรายละเอียด ดังนั้นพาดหัวข่าวไว้อย่างไร คนก็รับรู้แค่นั้น เช่นถ้ามีคำว่า นายจุดจุดโกงเงิน คนจะจำเอาไปพูดกันว่า นายจุดจุดขี้โกง น้อยคนจะเข้าไปอ่านรายละเอียดว่า นายจุดจุดเพิ่งโดนข้อหาและเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งเท่านั้น ยังมีผู้ต้องสงสัยรายอื่นๆอยู่ด้วย แต่เผอิญนายจุดจุดเป็นคนดัง จึงได้รับเกียรติพาดหัวข่าวเป็นการดึงดูดความสนใจจากประชาชน เพราะนายจุดจุดโดนสังคมพิพากษาแล้วว่าเป็นคนขี้โกง ทั้งรูป ทั้งชื่อแซ่ ทั้งตำแหน่งการงาน ถูกตีพิมพ์หลา ก็เป็นอันว่าจบเห่กัน ชีวิตป่นปี้หมด เห็นชัดเป็นลำดับลำดับไปทีเดียว อันดับแรก สมมุติว่านายจุดจุดรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่ได้โกง ไม่ได้เป็นคนทำ และไม่ได้เป็นตัวการเบื้องหลัง แต่ซวยสุดขีดที่หลักฐานเบื้องต้นชี้มาทางเขา จะพลอยร่างพลอยแห หรือเกิดขึ้นจากฝีมือคนหาแพะก็ตาม นายจุดๆจะต้องริมรสความขมขื่นที่ไม่มีใครเข้าใจ คนเราไม่ได้โกง แต่ถูกตราหน้าว่าโกงจากคนทั้งแผ่นดิน ส่วนใหญ่โดนเข้าอย่างนี้เกือบร้อยทั้งร้อยจะอยากฆ่าตัวตาย หดหู่ ซึมเศร้า ทรมานใจจนนอนไม่หลับ หรือหลับแล้วฝันร้ายติดๆกันไม่เว้นแต่ละคืน อันดับต่อมางานปัจจุบันคงเสียไปแน่ๆ เพราะไม่มีบริษัทไหนสังกัดใดอยากยืดอกรับประกันว่านายจุดๆเป็นส่วนหนึ่งที่น่าภูมิใจของตน อย่างไรก็ต้องประกาศปลดกลางอากาศไว้ก่อน เพื่อเรียกความมั่นใจจากลูกค้ากลับมา นายจุดๆกลายเป็นคนตกงาน ขาดรายได้กระทันหัน และคงยังจะหางานใหม่ไม่ได้ไปอีกระยะหนึ่ง จนกว่าสังคมจะลืมข่าว อันดับสุดท้าย พ่อแม่พี่น้องของนายจุดๆจะต้องเสียใจ เสียชื่อเสียงวงตระกูล และพากันเสียความเชื่อถือนายจุดๆอย่างรุนแรง เพื่อนสนิทมิตรสหายก็ต้องมองนายจุดๆแปลกๆ ไม่อยากคบหาสมาคมด้วย ถึงมีน้ำใจอยากปลอบประโลม ก็ต้องชักขาไว้ข้างหนึ่ง ไม่อยากเสี่ยงกระโดดมายืนประกบข้างนายจุดๆสนิทนัก อันนี้เป็นภาพขยายใหญ่สุด ที่เป็นไปได้ในปัจจุบัน กล่าวคือถ้ามีการใส่ร้ายทำลายชื่อเสียงทางหนังสือพิมพ์ จะด้วยประสงค์ร้ายเป็นส่วนตัว หรือด้วยการทึกทักเอามันไว้ก่อน หรือด้วยประสงค์หาแพะมารับบาป คนจะรับรู้กันทั่วประเทศ และอาจเกิดเสียงพึมพำด่าทอไปทั่วทุกย่านร้านตลาด สรุปคือการใส่ร้ายนั้นทำให้ผู้ถูกใส่ร้าย เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ ส่วนจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับระดับความเข้มข้นของเรื่องราว และขึ้นอยู่กับชนิดของสื่อ ที่ขยายผลให้เกิดการรับรู้กว้างไกลเพียงใด ยิ่งเรื่องเข้มข้น ยิ่งการรับรู้กว้างไกล ก็ยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น คราวนี้สรุปว่าเดือนต่อมา คนเริ่มซาซาเสียงด่านายจุดๆกันแล้ว ลืมๆนายจุดๆกันแล้ว ก็เกิดจับตัวการใหญ่ขึ้นมาได้ และไม่เกี่ยวอะไรกับนายจุดๆเลย ก็จะมีอาสาสมัครน้อยคนนำไปบอกต่อ เพื่อให้เกิดการพึมพำทั่วทุกหัวระแหง พูดง่ายๆว่า ตอนคนจะเหม็นนั้น เต็มใจร่วมด้วยช่วยกันกระพือ ให้กลิ่นฟุ้งออกไปทั่วๆ แต่ตอนคนจะหอมหรือสะอาดดังเดิม อย่างมากแค่อุบอิบมุบมิบ หรือไม่พูดเลยสักแอะ นี่แหละความจริงประจำโลก และนั่นก็แปลว่านายจุดๆในความทรงจำของคนส่วนใหญ่ จะยังคงเป็นตัวขี้โกงชั่วนิรันดร์ เพราะข่าวความสะอาดนั้นไม่ค่อยเด่นสะดุดตา คนมองไม่ค่อยเห็น ต่อให้ได้อ่านข่าวว่านายจุดๆพ้นมลทิน กระนั้นภาพตัวโกงของนายจุดๆก็ยังจะปรากฏลางๆ อยู่ในความทรงจำของคนต่อไปอยู่ดี อย่างน้อยก็ต้องระแวงแคลงใจว่าใช้วิธียัดเงินใต้โต๊ะให้พ้นมลทินหรือเปล่า มีใบสั่งจากผู้ใหญ่ของบ้านเมืองช่วยเหลือหรือเปล่า สรุปคือคนถูกใส่ร้ายนั้นจะมีภาพเปื้อนมลทินที่ตามแก้ยากมาก คนไม่รู้จักกัน พอฟังว่านายจุดๆเลวปุ๊บ ความรู้สึกว่านายจุดๆเลวจะประทับแน่นลงในใจทันที กว่าจะลบภาพร้ายได้ต้องใช้กำลังมากกว่าผู้ให้ข่าวหลายเท่า เช่นอาจต้องอาศัยคนอื่นอีก สามถึงสิบ รายมาช่วยกันยืนยันว่านายจุดๆเป็นคนดี ภาพนายจุดๆเป็นคนเลวจึงจะจางหายไปจากใจคนรับฟังข่าวได้สนิท คราวนี้มาพูดถึงผลกรรมของพวกชอบใส่ร้าย คุณคงคิดว่าทำคนอื่นให้ทุกข์อย่างไร คลื่นความทุกข์แบบนั้นก็คงย้อนกลับมาหาตัว ก็ถูกส่วนหนึ่ง แต่ความจริงไม่ใช่แค่นั้นครับ ขอแจกแจงเป็นข้อๆ ถึงผลที่อาจเป็นไปได้ดังนี้ หนึ่ง หากคนถูกใส่ร้ายเป็นผู้ทรงศีล เป็นผู้มีพลังแห่งศีลสัตย์ คุ้มตัว ผลคือจะทำให้ผู้ใส่ร้ายโดนใส่ร้ายคูณสอง คูณสิบ หรืออาจคูณร้อย คูณพัน เข้าไปจากที่ทำ และในเวลาอันรวดเร็วทันตาด้วย เนื่องจากการใส่ร้ายโดยมาก มักอาศัยใจที่หลงผิด หนักแน่น ประกอบด้วยโทสะรุนแรง พอเจอภาคขยายอย่างใหญ่เข้าด้วยอย่างนี้ เลยไม่ค่อยจะต้องรอดูผลกันในชาติหน้าไกลตัวกัน สอง เป็นผู้มีปากเหม็น หรือกลิ่นตัวเหม็น หรือโทษสถานเบาที่สุดก็คือ เวลาพูดจาจะดูน่ารังเกียจ เพราะความร้ายกาจจะแพลมออกมาทางสีหน้าและแววตา แม้บุญเก่าส่งให้มีปากหอม กลิ่นกายหอม และกิริยาท่าทางน่ารักน่าใคร่ แต่หากเพราะนิสัยใหม่ ชอบใส่ร้ายคนอื่นอย่างต่อเนื่องเป็นแรมปี คุณสมบัติด้านดีเดิมๆ ก็จะพลิก เปลี่ยนไปเป็นตรงกันข้ามอย่างน่าทึ่ง สาม เป็นผู้มีวาจาขาดน้ำหนัก คือต่อให้มีอำนาจล้นฟ้าปานใด หากติดนิสัยชอบใส่ไคล้แล้ว คนทั่วไปฟังเขาพูด แล้วจะรู้สึกเลยว่าไม่อยากเชื่อถือ แม้พูดเรื่องธรรมดาอย่างที่สุด ก็คล้ายขาดอะไรที่ทำให้อยากปลงใจยอมรับ สี่ เบื้องหน้าหลังตายจากความเป็นมนุษย์ หากกรรมที่ชอบใส่ร้ายชาวบ้าน มีน้ำหนักล้ำหน้ากรรมอื่นๆ ก็จะไปเสวยอัตภาพอันน่ารังเกียจ และตกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความเสียดแทง เร่าร้อน ทรมาน เพราะจิตที่คิดประทุษร้ายด้วยการใส่ไคล้นั้น มีลักษณะเสียดแทง ต้องการให้ผู้ถูกใส่ไคล้เดือดร้อนในทางใดทางหนึ่ง นี่คือกฎธรรมดา จิตมีกิริยาในการก่อเหตุอย่างไร ก็เท่ากับเข้าไปยึดภพแห่งความเป็นเช่นนั้น ภพที่ต้องรับผลทำนองนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ขอให้ทราบว่าสี่ข้อข้างต้นนี้เป็นเพียงผลที่ว่ากันตามหลักการ ส่วนของจริงจะได้รับโทสานุโทษมากหรือน้อยกว่านี้ ก็ต้องดูรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละราย เช่น ประพฤติด้วยความละอายหรือไม่ละอาย ประพฤติเป็นอาจินหรือถูกสถานการณ์บังคับเป็นคราวๆ ประพฤติด้วยความอาฆาตพยาบาท หรือด้วยความเห็นแก่ประโยชน์เฉพาะหน้า อย่างเช่น ถ้าใครใส่ร้ายผู้ทรงศีลโดยปราศจากความละอายอยู่เรื่อยๆ เพราะความมีใจริษยา ผลก็อาจสนองคืนอย่างรวดเร็วและรุนแรงเกินเหตุ คือไม่ใช่แค่ถูกคนอื่นใส่ร้ายคืน แต่อาจลุกลามไปถึงขั้นเกิดความวิบัติแก่ชีวิตหลายๆประการ อย่างสมัยพุทธกาลก็มีมาแล้ว ตัวอย่างคนใส่ร้ายพระพุทธเจ้า โดนพิบัติภัยทางธรรมชาติลงโทษ ถึงขั้นสิ้นชีพ กระทันหัน เศษของกรรมที่ใส่ร้ายคนอื่น จนติดเป็นนิสัยนั้น ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของแรงบันดาล รูปชีวิตที่ไม่ดี ไม่น่าพอใจ กล่าวคือมีอายุสั้น มีผิวพรรณทราม ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องไม่เป็นสุข และเป็นผู้มีกำลังน้อย พอทราบว่าหนึ่งในผลของกรรม คือจะต้องเป็นผู้ถูกใส่ร้ายคืนบ้าง รู้อย่างนี้แล้ว ลองมาย้อนกลับไปหานายจุดๆ ก็ต้องสรุปว่านายจุดๆ คงเคยเล่นคนอื่นไว้ก่อนนั่นเอง หาใช่ความบังเอิญที่ใครจะถูกใส่ร้ายให้ได้รับความเดือดร้อนเอาดื้อๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นข่าวใหญ่โต ขนาดอับอายขายหน้าประชาชีไปทั่วบ้านทั่วเมือง นายจุดๆ ต้องเคยทำคนอื่นเดือดร้อนสาหัสไว้เช่นกัน แต่ปัจจุบันยังไม่มีเครื่องฉายภาพย้อนอดีตชาติ นายจุดๆ จึงดูเหมือนเป็นผู้ถูกกระทำฝ่ายเดียว น่าเห็นใจอย่างเดียว มีคนโดนใส่ร้ายกันทั้งบ้านทั้งเมือง บางคนโดนประจำ มีความสม่ำเสมอราวกับเจอดอกเบี้ยพิเศษ อันนี้ก็สะท้อนความจริงอย่างหนึ่งครับ คือแทบทุกคนอยู่ในวงจรแห่งการใส่ใคร ว่าร้าย เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น จะโดยเผลอตัว จะโดยตามกระแสชักจูง หรือจะโดยเจตนาหนักแน่นของตนเองก็ตามที ทำอยู่เรื่อยๆ ก็โดนกันอยู่เรื่อยๆ ซัดกันไปซัดกันมาในหมู่มนุษย์นี่แหละ คำติฉินนินทาและการพูดให้ร้ายนั้น เข้าหูคนฟังได้ง่ายกว่าเรื่องดีๆ แล้วก็มีความมันในอารมณ์ มีอารมณ์ร่วมที่จะสนุกกับการจามกันด้วยขวานในปาก จึงมีแนวโน้มจะติดใจทำบ่อยๆ พอทำอะไรบ่อย ก็กลายเป็นการติดนิสัย ฉะนั้นอย่าเริ่มต้นเลยเป็นดีที่สุด เพราะเมื่อเริ่มแล้ว คุณจะไม่มีวันคาดการณ์ได้ว่า มันจะพัฒนาบานปลายไปถึงไหน ของพันนี้เข้าง่ายออกยาก ถอนตัวลำบากครับ มูลรากของการใส่ร้ายนั้นมาจากอคติ อคติมีบ่อเกิดจากความเกลียดชังและความริษยา ฉะนั้นในเบื้องต้นสำหรับคนต้องการถอนตัวจากวงจรใส่ร้าย ก็ควรกำหนดความตั้งใจไว้ตายตัวว่า แม้จะเกลียดชังหรือริษยาใคร อย่างห้ามใจด่าทอไม่ได้ ก็ต้องไม่เผลอพูดถึงเขาคลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงที่คุณรู้ ถ้าอดไม่ได้ที่จะด่าทอหรือนินทา ก็ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานข้อมูลที่แน่ใจว่าถูกต้อง ปราศจากการใส่สีตีไข่เสมอ เมื่อฝึกตนพูดถึงใครๆตามจริง โดยไม่บิดเบือนข้อมูลได้สำเร็จ ก็จะสามารถเห็นโทษของจิตใจ ประทุษร้ายแม้ทางวาจา ว่าให้ผลเป็นความทุกข์ ความอึดอัด ความคับข้องแก่ตนเอง จิตคุณจะอยากขยับขึ้นมาอีกขั้น คือไม่พูดว่าร้ายใคร เพื่อความปลอดโปร่งจากภัยเวรอย่างสิ้นเชิง หากต้องตำหนิใคร ก็จะอยู่ในกรอบของระบบหน้าที่การงาน ตำหนิด้วยใจเป็นกลาง หวังประโยชน์ส่วนรวม สรุปก็คือ ก่อนที่เราจะว่าใคร หรือตำหนิใคร ให้เรามองย้อนที่ตัวเราก่อน ว่าจริงๆแล้ว เรื่องที่เราจะพูดนี้เป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากยังพิสูจน์ไม่ได้ การที่เราจะตำหนิ หรือติติงใคร ขอให้ยืนอยู่ในหลักแห่งความเป็นจริงมากที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ วินนิวส์ ดอท ที วี มาณที่นี้ค่ะ